ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม FC ONLINE ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนและสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเสริมทัพเรอัลมาดริดของเรานั่นเองนะครับและใน EP นี้เสริมมาได้ทั้งหมด2ตัว2ตำแหน่งนะครับก็คือแบ็คปีกซ้ายแล้วก็กลางตัวรุก1ตัวนะครับเป็น2ตัวในคลิปนี้นะครับเป็นเอเดน อาซาร์แล้วก็โทนี่ โครสนะครับแล้วเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับสัก 2-3 แมตช์แล้วกันนะคลิปนี้มาดูกันว่าเสริมทัพเรอัลมาดริดของเราใน EP นี้มันจะเสริมแกร่งได้ดีสักแค่ไหนนะที่ผมเลือก2ตัวนี้มาก็เหมือนเดิมครับพยายามเก็บ TS กับ TY เท่านั้นครับในทีมตามนั้นเลยคอนเซปต์รายการแต่อาจจะมีเพิ่มเข้ามาหน่อยนะเห็นไหมแกเรตเบลนะครับเพราะว่าไม่มีพวก TS TY นะสำหรับแกเรตเบลเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรในอนาคตก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่า stat มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะพวก TS TY อ่ะมันเก่าด้วยนะครับที่เล่นได้ก็น่าจะเป็นพวก22 TY เนี่ยนะครับที่เล่นได้พวก20 21 TY ก็เริ่มเก่าแล้ว TS เนี่ยก็เริ่มเก่าแล้วอ่ะตามนี้นะทุกคน2ตัววันนี้เสริมมาเดี๋ยวไปเจอกันในแมตช์ครับผมมาดูกันว่าผมจะเล่น2ตัวนี้ได้ดีหรือเปล่าแต่ไม่ได้รีวิวเจาะจงแค่2ตัวนี้นะจะรีวิวทั้งทีมเหมือนเดิมเลยนะครับไปเจอกันในแมตช์ครับผมเปเป้วารานชนกันอีกอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกดส่งไม่ส่งทุกคนคีย์บอร์ดหลายทีแล้วแม่งโกเลี้ยงออกไปเฉย
ประตูแรกของเกมนำ
เสียประตู เพราะคีย์บอร์ดล้วนๆเลยลูกเนี้ยไปเบนเซม่าคมๆเอาคืนหน่อยตีเสมอได้เร็วก็ดีนะครับโอ้โหเสียประตูอย่างโง่ครับ
เขาได้ไปแล้วครับ
เสียประตูเพราะคีย์บอร์ดล้วนๆเลยลูกเมื่อกี้
เป็นประตูตีเสมอ 1-1
<laughs> ไม่มีอะไรเลยแม่งแลกมากทุกคนวาร์ปแล้วเนี่ยไหวปะเนี่ยโอ้โหดูดิมาอีกทีแม่งออกแล้ว
เป็นซุปเปอร์เซฟของนาวา
โอเค นาบาสช่วยเซฟโอ้ไม่ไหวว่ะแม่งจะแหลกทุกคลิปจริงๆเหรอวะเนี่ยไม่อยากเลิกทำจริงๆอะผมบ่นหลายคลิปแล้วเรื่องไอ้เน็ตอินเทอร์เน็ตหอผมเนี่ยแม่งช้าจริงไม่ไหวหรอกโอ้โหอีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยวาร์ปมาอีกทีออกเอเลนาซามาเปิดสักทีสิกูกดเปิดแล้วไม่ถึงเบนเซม่าโอ้โหดูดิทุกคนแหลกมากโอ้โหโอ้โหอะไรนะอะไรนะไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะพอกูจะเลิกทำแบบจริงๆจังๆแม่งก็เสือกไม่แหลกนะพอผมเริ่มกลับมาทำจริงจังเสือกแหลกอะไรวะเนี่ยเหมือนแกล้งกูอะเหมือนหลอกกูอะเน็ตอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะ อุ้ยเกือบเข้า อะไรวะน่ะ โอเคเปเป้โอ้ พลังแฝงอะไรเนี่ย อะไรวะเขาอุตส่าห์เปิดบอลมาใส่เท้าให้ แต่ลั่นเตะออกเฉย ขนาดเมื่อกี้กดแค่ลูกศรตัวเดียวนะทุกคน กดลูกศรตัวเดียวเลยแล้วผมกดส่งแม่งไม่ส่ง
ตรงกลางไปอย่าง
ไอ้สัตว์คีย์บอร์ด มันห่วยแตกขนาดนั้นเลยเหรอวะ กดไม่ติดสักทีเนี่ย ไป เบนเซม่า เบนเซม่า เฮียกูกด low shot ไม่โลให้วะ โอ้อาซาหม่งไม่ได้ ตัวเล็กเกิน โอ้โห ดูดิ กดยิง3ครั้งไม่ออกสักนัด <laughs> ไอ้เหี้ยคีย์บอร์ด จะบ้าตาย กดยิงไป3นัด ไม่ออกสักนัด เสียบแม่งเลย
โคเซฟของนาวาส
โอ้โห นาบาสช่วยชีวิต ช่วยชีวิตเลยอะ <laughs> ช่วยชีวิต3ประตูแล้วนะ 3ครั้งแล้วนะ เนี่ยเมื่อกี้แบบ เจ็บใจมากว่ะ กดยิง3เปี้ยง ไม่ออกสักเปี้ยง ไม่ออกสักปั้ง โอ้โห อันนี้โค้ชจับบอล อ๋อ มันค้างนี่เอง มันวาร์ปนี่เอง ส่งไม่ไป อุนาบาสโคตรเซฟ คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวอาซากับ โทนี่โค้ชแล้วแหละ มารีวิวเคเลอร์นาบาสครับผม
อาซาวิ่งทำทางไปยังพื้นที่อันตราย
โอ้โห แม่ง ดูดิทุกคน ไอ้เหี้ยแหลกขนาดไหนคิดดู อันนี้คลิปนี้มาโชว์ความแหลกนะครับของอินเทอร์เน็ต <laughs> สงสัยต้องได้เลิกทำจริงๆแล้วแหละ ไม่ไหวครับ
เกเรตเบลวิ่งทำทางไปยังพื้นที่อันตราย
โอ้โห เบล สปีดต้นช้ามาก โดนเขาวิ่งแซงเฉย สปีดต้นมันโคตรเร็วเลยนะ แกเร็ธเบลอะ แต่ช้าเฉย <laughs> อะไรวะเกม สมดุลปะเนี่ย สปีดต้นโคตรเร็ว สปีดต้นความเร็วโคตรเร็ว แต่เมื่อกี้โคตรช้าเลย เอ้า อะไรอะ อะไร วาราน วารานเอาอยู่ บอกเลย วารานโคตรโหด เอ้า มันจะวิ่งมาชนกันทำไมอะ เอ้า แล้วส่งไปไหนอะ โอ้โห แต่ละตัว โอ้ แหลกอีกแล้วทุกคน 3 นัด เอ้า ไอ้นี่ก็แหลกเหมือนกันเหรอ นี่แหลก3นัดติดเลยอะ เหลือจะเชื่อว่ะ เราคงต้อง พักการทำคลิป FIFA ไอ FC ออนไลน์ไปก่อนแหละนะครับ ทุกคนไม่ไหวจริง ดูอย่างคลิปนี้เลยเป็นตัวอย่างครับผม ปล่อยบอลไปแล้วกู ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างเลยทุกคน นะ ถ้าคลิป FC ออนไลน์ไม่ได้ออน นานๆเนี่ย <laughs> ไม่ได้ออนเลยเนี่ย ก็ไม่ต้องสงสัยนะ ก็ตามคลิปนี้เลยนะครับ ทุกคนให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับว่า มันไม่ไหวซะละไอคอมที่อยู่กับเรามาทำคลิปเรามาแบบ 200-300 คลิปนะครับ ถึงหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะถึงอยู่นะ ประมาณนั้นนะครับ อยู่กับเรามาหลายๆคลิป ใน FC ออนไลน์นะครับ ตั้งแต่FIFA ออนไลน์4 มาถึงวันนี้มันเล่นไม่ไหวแล้วทุกคนเป็น100คลิปแล้วนะครับสำหรับ FIFA
ต่อบอลยาวมาถึงโรนัลโด
สำหรับ FC ออนไลน์ แล้วก็เกมอื่นๆอีกเพียบ น่าจะราวๆประมาณ 200-300 คลิป ในที่สุดมันก็ แล่นไม่ไหวแล้ว เหมือนเรือ Going Merry <laughs> ต้องเปลี่ยนสมรภูมิรบไปเกมอื่นแล้วทุกคน ไม่ไหวจริง ถ้าหายไปนานๆก็ไม่ต้องสงสัยแล้ว เห็นไหม มันช้าขนาดไหนทุกคนดูเอาแล้วกัน ผมไม่อยากจะพูด เลี้ยงออกไปเลย เดี๋ยวเจอกันนักเตะแข้งสายฟ้าครับ <laughs> นะ เจอกันเกมนักเตะแข้งสายฟ้า Go Striker นะครับ เพราะว่า FIFA FC Online มันไม่ไหว ไม่ไหวจริง เสียดายมาก คลิปนี้ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่รีวิวประสิทธิภาพของ โทนี่ โครสแล้วก็
ครึ่งแรกของเกมนำ 1-0
เอเดน อาซาร์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ตอนดูตอนแมตช์แรกไปแล้วกันนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ตอนแมตช์แรกอะ โทนี่ โครส แอสซิสต์สุดสวยครับ แล้วก็มีแค่ประตูเดียวในคลิปนี้ แล้วผมก็แน่มั่นใจว่าคลิปนี้มีแค่ประตูเดียวจริงๆนะครับ บ่นซะส่วนมากแล้วก็ให้ทุกคนดูเป็นหลักฐานแล้วกันว่าคลิปนี้ มันจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ผมจะพักไป เดี๋ยว หาคอมมาเล่นไหวเมื่อไหร่ก็ค่อยเจอกันเนาะ โอ้โห แม่งกว่าจะส่ง ไอ้สัส โอ้เอ้ย เอ้ย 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 อะไรอะของมึงอะ เลี้ยงหลายตลบเกิน
เป็นซุปเปอร์เซฟของนาวาส
เซฟเฉยนะบาส อันนี้นั่งดูเลยนะเนี่ย นั่งดูเขาเล่นเลยเนี่ย ไม่ได้ทำเพี้ยอะไรเลยนะเนี่ย ว่ามันบังคับไม่ได้อยู่แล้วครับ เนี่ยมันไปมั่วเห็นไหม มันจะวิ่งออกไปแบบนั้นอะ มันบังคับไม่ได้แล้ว เดี๋ยวสักพักก็หลุดอะ ดูทรงอะ เพราะหนึ่งเลยขึ้นอยู่กับเน็ตอะ ถ้าเน็ตเร็วมันก็ไม่แหลกนะทุกคน เอาจริง เน็ตเร็วมันไม่แหลกนะ เน็ตมันช้าด้วยไง มันก็เลยแหลกนะครับ เพราะที่ผ่านมามันก็ไม่แหลก สังเกตไหม ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อินเทอร์เน็ตหรือเป็นที่คอมผม ตอนเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่มันเปลี่ยนชื่อเป็น FC Online เนี่ย คอมผมเริ่มแหลก เริ่มเล่นไม่ค่อยได้แล้ว แต่เล่นธรรมดาเล่นได้ครับ
นำ 2-0
เล่นได้ปกติ แต่อัดคลิปไม่ได้เลย ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเป็น FC Online มาเนี่ย นั่นแหละทุกคนนะ คลิปนี้ เอาไว้บ่งบอกทุกคนแล้วกันนะครับ ก่อนจากลากัน เป็นคลิปสุดท้าย
เป็นซูเปอร์เซฟของนาวาส
ทุกคนต้องจากกันแล้ว มันไม่ไหวจริง เห็นไหม ไว้เล่นได้เมื่อไหร่นะครับ ค่อยกลับมาเจอกันเนาะ เสียดายวะ กำลังไปได้สวยเลย แบบผู้ติดตามกำลังเยอะเลย คนดูแบบกำลังทยอยกันส่ง ID เข้ามาให้รีวิวนะ ช่วงนี้ผมไม่รับรีวิวแล้วนะครับ นี่แหละ เอามาเล่นก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันผีเข้าผีออกอยู่เนี่ย ผมจะเลิกทำแบบจริงจัง แม่งก็เสือกเล่นได้ เสือกไม่แหลก พอผมเริ่มกลับมาทำแบบจริงจัง แม่งเสือกแหลกซะงั้น เหมือนแกล้งผมอะเนาะ <laughs> เฮ้ยชีวิตโคตรทรหด
เป็นซูเปอร์เซฟของนาวาส
โอเค เซฟเฉยนะบาส ทุกคน พอแค่นี้แหละ ไม่ไหว กด stop แล้วเนี่ย stop ยังไม่ขึ้นเลย อ๋อ เพิ่งขึ้น <laughs> เขาเล่นแล้วเพิ่งขึ้น ไอ้เชี่ยแบบนี้ก็ได้หรอ โอเค ตามนี้ครับทุกคน ตามเนื้อผ้าครับ ไม่ได้เลยนะ บอกเลยว่าไม่ได้เลย เราต้องจากกันแค่นี้แหละ สำหรับ FC Online ไม่ได้ไปต่อแล้ว พอไม่ได้ทำคลิปผมก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าผมจะเล่นก็ต่อเมื่อผมทำคลิปอะทุกคน ผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันเกมอื่นแล้วกัน ผมว่าจะทำเป็นนักเตะแข้งสายฟ้าที่ผมเคยทำไปแหละ เกมนักเตะแข้งสายฟ้า แล้วก็ยังมีโซน 4 Extreme ให้ติดตามอยู่นะครับ แล้วก็จะทำเกมใหม่แล้วก็คือโซนนักเตะแข้งสายฟ้า ก็ฝากติดตามด้วยทั้ง2เกม ส่วน FC Online ไม่ไหวจริงครับ เดี๋ยวมีตังค์เพิ่มแรมคอมเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวลองกลับมาทำอีกทีหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ไม่ไหว แต่เสียดายมาก คนกำลังแห่มาดูฟีฟ่าช่องผม เฮ้ย FC Online ช่องผม ส่ง ID มาให้รีวิวเยอะแยะเลยนะ แต่คอมเล่นไม่ไหว <laughs> ตามนั้นทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เสริมทัพเรอัลมาดริดใน EP นี้ก็จบลงไปแล้ว เพิ่งทำได้ไม่กี่ EP EP ที่เท่าไหร่วะ EP ที่ 3 ป่ะ EP นี้ น่าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนชื่อคลิปกับปกคลิปแล้วกันนี่เลยครับทุกคน ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปแล้ว เจอกันสถานีต่อไปครับผม